สวัสดีค่ะ พบกับครูอ๋อยอีกเช่นเคยนะคะ กับรายการ AY-SCI สไตล์ วิทย์ วิทย์ค่ะ เมื่อเราซื้อดินถุงจากร้านขายต้นไม้มาปลูกผัก หรือปลูกต้นไม้นะคะ พอเราปลูกไปนานๆเข้า ดินหน้าดินก็จะเริ่มแห้ง ผักก็ไม่โต วันนี้ครูอ๋อยมีวิธีการเปลี่ยนดินถุงให้มีคุณภาพเพิ่มมากขึ้น อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าครูอ๋อยมีวิธีการอย่างไรบ้าง ถ้าอยากรู้เราไปดูกันเลยค่ะ คลิปนี้ครูอ๋อยจะมาแนะนำวิธีปรุงดินสำหรับท่านที่มีพื้นที่ในการเพาะปลูกน้อย ครูอ๋อยก็เคยซื้อดินถุงนะคะ จากตลาดนะคะ เพื่อนำมาปลูกผักในสวนเศรษฐกิจพอเพียงของศูนย์วิทยาศาสตร์ของเรา ก็ก็พบว่าดินที่ซื้อมาจะมีทั้งขุยมะพร้าว มีดิน มีมะพร้าวสับ และเศษต่างๆที่ยังไม่ย่อยสลายดีเท่าไหร่ และเมื่อเรานำมาปลูกต้นไม้หรือผักนานๆเข้า ดินถุงที่เรานำมาปลูก หน้าดินก็จะแห้งนะคะ แล้วก็ดินก็จะเริ่มแข็งขึ้น และวันนี้ครูอ๋อยก็มีวิธีการเปลี่ยนดินถุงให้มีคุณภาพเพิ่มมากขึ้น มาฝากท่านผู้ชมทุกท่าน เราไปดูกันเลยนะคะว่า สูตรวิธีการปรุงดินเป็นอย่างไรบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะสำหรับวัสดุอุปกรณ์นะคะ มีดังนี้นะคะหนึ่งนะคะก็จะมีดินนะคะ ดินครูอ๋อยก็จะใช้ดินอยู่สองส่วนนะคะ แล้วก็ปุ๋ยคอกหนึ่งส่วน แล้วก็ตามด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยจะเป็นตัวย่อยสลายนะคะ ของเศษใบไม้ เศษพืชฟางข้าว หรือว่าจะเป็นขุยมะพร้าวมะพร้าวสับที่เขาผสมดินถุงมานะคะ แล้วก็น้ำอีกห้าลิตรนะคะ ที่ครูอ๋อยทำ ถ้าสมมุติว่านะคะ เราส่วนมากเราจะน้ำหนึ่งแก้วนะคะ ก็คือหนึ่งแก้วที่ใช้ก็คือ สองร้อยมิลลิลิตรนะคะ ต่อน้ำสิบลิตร แต่วันนี้ครูอ๋อยจะใช้น้ำแค่ห้าลิตรนะคะ เราก็จะใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเพียงครึ่งหนึ่งนะคะ ครึ่งหนึ่งของแก้วก็คือหนึ่งร้อยมิลลิลิตรเท่านั้นเองนะคะ เรามาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ เป็นอย่างไรบ้าง มาดูกันเลยค่ะ นะคะสองส่วนนะคะเทลงไปในกระบะที่เราเตรียมไว้เลยนะคะ แล้วตามด้วยปุ๋ยคอก หนึ่งส่วนนะคะ แล้วคลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ทั้งดินและปุ๋ยคอกให้เข้ากันนะคะ คลุกเคล้าจนดินและปุ๋ยคอกเข้ากันให้ละเอียดนะคะจนเป็นเนื้อเดียวกัน อ่ะ ดินและปุ๋ยคอกเข้ากันเรียบร้อยนะคะ เราจะสังเกตว่า ดินที่เราซื้อมา จะมีทั้งดินเหนียว นะคะจะเป็นดินเหนียวดินร่วนหรือดินทรายก็ได้นะคะ ดูเศษหญ้า มันยังไม่ย่อยสลายดีนะคะ วันนี้ครูอ๋อยก็เลย จะพาคนนะคะ มาเปลี่ยนดินถุงให้มีคุณภาพเพิ่มมากขึ้นนะคะขั้นตอนต่อไปนะคะเมื่อเราคลุกเคล้าดินและปุ๋ยคอกเข้ากันเรียบร้อยนะคะ เราก็จะใช้ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหรือน้ำที่เราเตรียมก็คือ หนึ่งแก้วต่อน้ำสิบลิตรนะคะ วันนี้ครูอ๋อยก็จะใช้แค่ น้ำหนึ่งร้อยมิลลิลิตรหรือครึ่งแก้วนะคะ ต่อน้ำห้าลิตรค่ะ นี่นะคะครึ่งแก้ว แล้วก็เทลงไปในน้ำเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็นำน้ำที่เราผสมเรียบร้อย มาราดรดดินที่เราผสมนะคะ อย่าลดให้แฉะจนเกินไปนะคะ แล้วก็ คลุกเคล้าอีกรอบหนึ่ง เพื่อให้ ดินและปุ๋ยคอกนะคะมีความชื้น นะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะจนดินและปุ๋ยคอกรวมตัวเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ถ้าเราจะสังเกตว่าดินและปุ๋ยคอกเป็นเนื้อเดียวกันหรือยังนะคะใช้มือนะคะกำดูก็ได้ก็จะเป็นก้อนแบบนี้ ถ้าเป็นก้อนแบบนี้ถือว่าใช้ได้นะคะ ส่วนวิธีการเก็บรักษา นะคะ ถ้าทำแบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ก็จะนำไปบรรจุในกระสอบ นะคะทิ้งไว้หนึ่งเดือนเราก็มาดูเช็คดูว่า ดินที่เราผสมอะค่ะความร้อนยังมีความร้อนอยู่หรือเปล่าถ้าดินยังมีความร้อนนะคะเราก็ ยังไม่ต้องเอาดินอะมาปลูกผักนะคะเพราะว่ามันจะทำให้ผักมีใบสีเหลืองพืชผักของเราจะไม่เจริญเติบโตค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ วิธีการเปลี่ยนดินให้มีคุณภาพเพิ่มมากขึ้นที่ครูอ๋อยนำมาฝากในวันนี้ทำง่ายนิดเดียวเลยใช่ไหมคะ เมื่อเรานำมาปลูกผักผักก็จะงาม เราก็จะเพิ่มคุณภาพของดินมากขึ้นด้วยค่ะ หวังว่าวิธีการปรุงดินสำหรับคนที่มีพื้นที่น้อย ที่นำมาฝากในวันนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมนะคะ และครูอ๋อยขอแนะนำว่าถ้าใช้ดินปลูกผักจนครบหนึ่งเดือนแล้ว ดินของเราก็จะหมดธาตุอาหาร เราก็สามารถนำดินเก่ากลับมาเปลี่ยนเป็นดินใหม่ได้ ครูอ๋อยมีวิธีการเปลี่ยนดินเก่าให้เป็นดินใหม่ได้อย่างไร รอติดตามในคลิปต่อไปนะคะ ช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า กำลังระบาด ขอเชิญชวนทุกท่านปฏิบัติตามมาตรการ บี เอ็ม เอส ที ที อยู่ห่าง สวมแมส ล้างมือ วัดอุณหภูมิ และใช้แอปพลิเคชันไทยชนะนะคะ สุดท้ายนี้อย่าลืมติดตามข้อมูลข่าวสารของเราตามที่อยู่นี้เลยค่ะ และขอเชิญชวน ทุกท่านร่วมกิจกรรมสนุกและลุ้นรับของรางวัล หรือติชมกิจกรรมของเราตาม คิว อาร์ Code นี้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ครูอ๋อยต้องขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ